อืมเล่นคนเดียวครับผม ลูกสาวของเรานะครับผม <laughs> นั่นไง สายเล่นจริง ๆ ครับผม ลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับผม คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับผมเล่นแรงเล่นใหญ่เลยครับนน มีความสุขใหญ่เลยวิ่งไปวิ่งมาแล้วนะนะ ลูกสาวของเรานะครับผม สาวน้อยไดมอนด์ของเรานะครับ อืมอะไรลูกหืม อืมอะไรลูก อะไรคะลูกสาวพ่อนะอืม อะไรลูก <laughs> เอาแล้วมีความสุขใหญ่เลยนะลูกนะ เล่นคนเดียวก็เล่นนะครับ ผมลูกสาวเนี่ย คนเดียวหนูก็สนุกได้ค่ะ <laughs> อันนานะ มีความสุขใหญ่เลยครับผมเล่นอยู่คนเดียว ลูกสาวของเรานะครับ สาวน้อยไดมอนด์สาวน้อยเสียงใสของเรานะครับผม <laughs> เอาใหญ่เลยทีนี้นี่ไงนี่ เล่นสนุกเลย พูดคนเดียวเล่นคนเดียวร้องคนเดียวนะครับ ผมลูกสาวของเรา ความร่าเริงของเขาครับผม ลูกร่าเริงก็สนุกแล้วมีความสุขแล้วครับ ผมกินอิ่มนอนหลับร่าเริงเล่น ในแต่ละวันนะครับผม อารมณ์ดีร่าเริงใหญ่เลย <laughs> ลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับ ผมเอา เอา เอา เอาขันก้นแล้วเอาแล้ว เล่นใหญ่เลยครับ ผมลูกสาวของเรานะครับ อยู่คนเดียวก็ร่าเริงสนุกคนเดียวนะครับ ลูกสาวเนี่ย นานๆจะมีเพื่อนมาหาทีนะครับ ผม แล้วก็จะได้ไปหาเพื่อนนานๆทีจะได้ไปนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเล่นคนเดียวครับ ผมมาเลิศอยู่คนเดียว ฟินอยู่คนเดียวเลยครับ ดูเท่ มาวิ่งเล่นใหญ่เลยนะลูกนะ ยืนอะไรแล้วมาแล้ว ยืนเล่นเนี้ย อืมนั่นไง <laughs> อ๋อ สนุกใหญ่เลยนะลูกนะ เอาแล้ว <laughs> อะไรทำอะไรนะลูก <laughs> อันอะไรคะลูกของ อะไรลูก ขันหางอย่างเดียวเลยหนูเนี่ย อืม เล่นแต่หางพังหมดแล้วลูกสาวพ่อนะไม่เอาสิลูก ไม่เอาสิ อืมเล่นอะไรนะลูก เอาแล้วคันใหญ่เลยทีนี้ คันใหญ่เลยเล่นใหญ่เลยครับผมลูกสาวของเรานะครับผม <laughs> อะไรเหรอเล่นใหญ่เลยนะ อ่าลูกสาวบอกหนูเล่นใหญ่เลยเล่นสนุกใหญ่เลยค่ะ สาวน้อยเสียงใสเสียงชัดแจ้วของเราเสียงอ่อนของเรานะครับผม อะไรดูทำทำท่าแปลกๆเลยนะลูกนี่หนูเล่นอะไรกันลูก อืมดูแต่ละท่าลูกสาวสิครับ ที่เล่นจริงๆเลยครับผม อืม แต่ละท่านี่ขี้เล่นจริงๆเลยนะลูกนะ อะไรลูกอืม อันอะไรนะ หนูนะลูกสาวพ่อน่ะ อืม เอาแล้วเอาแล้ว เล่นใหญ่เลยนั่นไง คันหางมากเลยนะลูกนะ ไปแล้ววิ่งไปแล้วเอาเด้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  อะเด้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 อะเด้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 อืมอะเด้เด้ อันไหนนะลูกสาวพ่อนะอะเด้เด้ เล่นอย่างเดียวเลยครับผม นั่นนะ <laughs> อ่า อะไรลูก ความน่ารักของสาวน้อยไดมอนด์ของเรานะครับผม ที่เล่นน่ารักของเขานะครับผม เล่นอย่างเดียวสนุกอย่างเดียวเลยครับ จะยืนอะไรตรงนู้นอีกนะ ยืนอะไรตรงนี้อีกเนาะลูกสาวพ่อเนี่ยดูดิ อ่ะดูดีมาแล้ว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  ว้าย ว้าย มาแล้วอะไรนะลูกสาวน่ะ อืม อะไรนะลูก เล่นอะไรคะลูกสาวน่ะ เล่นอะไรเนาะลูกสาวพ่อเนาะ อ่าให้น้ำไปก่อนที่ลูกอ่า เล่นเหนื่อยแล้วให้น้ำก่อน อ่าเล่นเหนื่อยแล้วให้น้ำก่อนค่ะให้น้ำก่อนหนูเล่นเหนื่อยแล้วลูก <laughs> ให้น้ำก่อนครับผมเล่นเหนื่อยแล้ว อืมเล่นเหนื่อยแล้วต้องกินน้ำก่อนให้น้ำก่อนนะคะ พักให้น้ำก่อนครับผมเล่นเหนื่อยแล้ว ลูกสาวไดมอนด์นะครับผมตอนนี้ก็ดื่มน้ำกินน้ำอยู่เลยครับผมเมื่อกี้เล่นเหนื่อยแล้วครับผม พักให้น้ำก่อนค่ะ กินดีๆลูกกินดีๆไม่เล่นลงไม่เล่น กินดีๆไม่เล่นสิลูกสาวพ่อนะ อิ่มยัง หนูเล่นแล้วเนี่ยหนูว่าเนี่ย เพราะว่าหนูเล่นแล้วเนี่ย อืม น่าจะใกล้อิ่มแล้วมั้งเนี่ยเล่นแบบนี้เนี่ย ใช้ดูใช้มืออยู่ครับผมนั่นไง อิ่มจริงเลยลูกสาวเนี่ย อาบน้ำไหมลูก อาบน้ำไหมเอ่ย อาบน้ำให้ก่อนนิดหน่อยนะครับผม อืมโยกใหญ่เลยทีนี้ สาวน้อยสายโยกของเรานะครับผมเต้นเลยทีนี้ มานี่มาลูกมาเร็ว มาลูกมามานี่มา อ่า อ้าปากหน่อย <laughs> อ๋ออย่าไปเล่นเหรอลูก อืมเดี๋ยวน้ำไปเล่นเหรอลูกอืมไปกินหรือไปเล่นคะ ไปกินหรือไปเล่นเอ่ยลูกนะ อ่า <laughs> ไปอีกแล้วนะครับผม เติมน้ำก็ไปอีกแล้วนะครับ น่าจะ อิ่มแล้วเล่นแล้ว นี่ก็ฝากติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยไดมอนด์ด้วยนะครับผมฝากคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับสาวน้อยไดมอนด์ของเรานะครับผม ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณแม่ครับผม ฝากติดตามสาวน้อยไดมอนด์สตอรี่ของเราด้วยนะครับผมทางช่อง สาวน้อยไดมอนด์สตอรี่นะครับผมหรือจะเป็นทางเพจก็เพจ สาวน้อยไดมอนด์นะครับผม พ่อขานก็จะปิดไลฟ์ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ